ได้เห็นก่อนอีกแล้ว
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่า
แนะนำให้เป็นแฟนเรา
ถามจริง
ขออีกทีพร้อมค่ะ
คิดว่า เหรอ
ใช่ชื่อเพลง
อันนี้ชื่อเพลงหรือประโยคคะ
เออ ขอหนึ่งประโยคค่ะ
แนะนำให้เป็นแฟนเรา
อ๋อ อันนี้คือชื่อเพลงเลย
ชื่อเพลงปล่อยเมื่อไหร่ยังไงเอ่ย
ปล่อยเมื่อไหร่เอ้า
22 22
พฤษภา
วันจันทร์หน้า
วันจันทร์หน้า
พูดตามทำไม
หนูไม่รู้ไง
เพลงเป็นแนวอะไรเพลงเป็นแนวอะไร spoil นิดนึง
เพลง เป็นแนวแบบน่ารักกุ๊กกิ๊ก candy pop เหมือนเดิมค่ะ ให้คนได้แบบว่าเห็นความสดใสในมุมของคนโสดอย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะ แนะนำให้เป็นแฟนเราค่ะ
บอกใคร
มันเป็นชื่อเพลงบอกคุณผู้ฟัง
อ๋อ
แต่ก็ซ้อมบอกอเล็กไปแล้ว
อ๋อ
ไปแล้ว
บอกทุกวัน
บอกทุกวัน
เออ
ตอบ
เดี๋ยวมันมาจากชีวิตจริงเดี๋ยวบอกชื่อเพลง
ฮะเอาชอบไปนิดนึงแล้วค่ะ แล้วก็ในชีวิตจริง
เคยใช้
ก็เคยใช้แหละ
อ่ะมันมีที่มาที่ไปยังไงเพลงเนี้ย
เพลงนี้เป็นเอาใจคนโสดบ้างค่ะ แบบ ข้างนอกฝนตกเหรอ
อ้าวค่ะลงหนัง
น่าจะหนังน่าจะมันอยู่ข้าง
เพลงนี้ก็จะเป็นแบบเอาใจคนโสดบ้าง เพราะว่าบางทีคนโสดอาจจะไม่กล้าพูดอะไรก็เอาเพลงเราไปบอกก็ได้แบบเอาไปเต้น cover ตามอะไรเงี้ยแบบได้
มีส่วนช่วยยังไงไหมเพลงนี้ทำในการทำ
ส่วนช่วยเป็นกำลังใจให้ <laughs> พี่แทนกับพี่คัตโตะแล้วก็พี่ข้าว
ถ้าเต้นยากไหมคะโบ
ถ้าเต้นไม่ยากค่ะ แต่ว่าอาจจะเยอะกว่าเพลงแรกเพราะเพลงแรกน้อยมาก
อย่าง
มันน้อยไป
อย่างเพลงแรกประสบความสำเร็จเพลงนี้กดดันหรือคาดหวังยังไง
กดดันไหมอะคะก็กดดันค่ะ แต่ว่าเราก็นั่นแหละเราก็ทำเพลงให้ทุกคนได้มีความสุขได้ฟังกันแบบหนุกๆ เวลาขับรถเวลาออกกำลังกายก็สามารถฟังได้ค่ะ
ก็ยังเป็นสไตล์ของโบเมลดาอยู่น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักเป็นเพลงเร็วเหมือนเดิมค่ะ จะได้แบบเต้นตามกันได้
มันจะมี keyword ติดหู
จริงๆการร้องมันยากไหมเพราะว่าเพลงที่เรามาร้องออกมาจากใจเพลงนี้มันจะต้องใช้ inner อะไร
ทำตัวเป็นคนโสด
ทำตัวคนโสดเหรอก่อนไปอัดบอกเลิกก่อนเงี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ก็สำหรับเพลงนี้จริงๆ มันไม่ยากมันเป็นแบบ feel แอลเอิญแอลเอิญคู่อะไรเงี้ยแบบถ้ายังไม่มีใครแบบแนะนำให้เป็นแฟนเรานะก็แบบ
ฝืนฝืนไหม
เขินๆฝืนนิดนึงเพราะเราไม่ใช่คนแบบนั้นไง
อันนี้ ตอนลองนึกถึงตอนไปจีบพี่เล็กไหม
ฮะเราไม่ได้จีบเขา
อ๋อเหรอ
มาจีบ
เขาเออนั่นแหละมันเป็นช่วงของจังหวะเวลาไม่รู้ใครจีบใครเหมือนกันมันก็มารวมๆกันพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
จริงๆเพลงนี้น่าจะมาก่อนเนาะก่อนที่
ก่อนจะเป็นแฟน
เผลอๆเพลงต่อไปอาจจะเป็นเพลงบอกเลิกก็ได้
โอ๊ยเดี๋ยว
คบ เพิ่งคบแล้วก็เลิกอะไรเงี้ยแบบอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
สอนคุณอเล็กเต้นหรือยังคะ
สอนแล้วค่ะ แต่ว่าเขายังจำไม่ได้
อืม
เอ่อ
มันก็เยอะขึ้นแหละ
อืม
keyword ของเพลงที่มันจะเป็นประโยคจำเหมือนตอนแฟนผมน่ารักครับ
นี่เลยค่ะ ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา
เอาร้องเป็นเพลงให้สักหนึ่งฮุกเหมือนบนเวทีเอง
ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องมีแฟนเป็นเรามานี่ค่ะ
เออ
อืมตากล้องยิ้มแล้วนะ เออ
ไม่จริงเขาก้มหน้าก้มตา
อ่ะปล่อยเมื่อไหร่ปล่อยเมื่อไหร่22
22 พฤษภาคมนี้ค่ะได้ฟังกันขอบคุณสำหรับข้อมูล
อืม
คุณอเล็กเขาว่ายังไงบ้างพอเขาฟังแล้ว
เออมีคอมเมนต์ไหม
เขาก็บอกเออก็น่ารักนะ เป็นเพลงน่ารักน่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ ก็สดใสดี
อืม
เอาใจคนโสดบ้างอะไรเงี้ย
100 ล้านวิวไหมคะ
ไม่คาดหวัง
อ๋อ
อืม
แล้วเราจะไม่ผิดหวังมีคนฟังสักล้านหนึ่งก็happy
เออ
แล้วตอนนี้
เออ
ไม่ได้มูไว้ใช่ไหมคะคุณโบค่ะ
ไม่มูเลยค่ะ แต่ก็ยกมือไหว้สาธุท่วมหัว
อืม อื ม100%
100% เท่านั้น
เสร็จ เอออ่าถามถึงเมื่อคืนที่ชวนพี่อเล็กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่
อ่ะ
ใช่
เออเป็นไงคะ
ก็ดีค่ะ อุปสรรคเยอะดี
อะไรอ่ะ
แบบจะจุดเทียนใครจะถือเค้กใครจะเอาไฟแช็กมาจุดใครมีบ้างอะไรแบบ จะบอกให้พี่ข้างบ้านมาเซอร์ไพรส์พี่ข้างบ้านเข้าบ้านก่อนแล้ว แล้วก็แบบเออไม่มีใครโทรรับโทรศัพท์คือทุกอย่างดูเป็น ปัญหาดี
เออเออ
เตรียมตัวไม่ได้เตรียมตัวเหรอคะ
ดู เออเตรียมค่ะ
อันนี้คือเตรียมตัว
แต่เตรียมตัวแบบเซอร์ไพรส์นิดนึงเซอร์ไพรส์เราด้วยว่าแบบอุปกรณ์ไม่ครบเค้ก
เออ เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์กลับ
อืม
ไม่มีอะไรเงี้ยเราก็จะแบบหาแบบเป็นเค้ก roll เล็กๆน่ารักให้พอเป็นพิธีของขวัญก็ไม่ทัน
อืม
อืม
แล้วเขายืนฟังอยู่ตรงนี้
เออ
อ่ะ
เราก็เออของขวัญยังไม่มาอะไรเงี้ย
อืมที่เซอร์ไพรส์ยากเพราะคุณแม่เขาแบบว่าเขารู้ทันเราหรือเปล่าอย่างไงคะ
เออ
เอ่ม หนูว่าแม่ไม่รู้ เพราะว่าตอนแรกอะแม่กำลังนั่งดูเรื่องกล้องวงจรปิดอยู่ในบ้านว่าจะแบบยังไงดีอย่างเงี้ยเผื่อแบบ
อืม
อะไรเกิดขึ้นกันก็เดินดูเดินดูพี่ข้างบ้านก็แบบมาช่วยกันแบบแม่เข้าไปคุยข้างในดีกว่าแม่แม่เปิดประตูก่อนแม่เพิ่งเดี๋ยวหนูเพื่อออกอะไรเงี้ยก็คือ
เออ
อืม
ประตูเปิด ปิดเปิดปิดอยู่หน้าประตูหน้าบ้านอะจนหนูแบบจะเข้ายังไงวะเนี่ย
อืม อืม
หาจังหวะเข้ายาก
แล้วชวนพี่อเล็กยังไง
ใช่เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิด ก็ บอกพี่เล็กว่างไหมขอจองตัวหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปแบบ
อืม
happy birthday แม่กัน
อ
อืมอะไรก็รีบเคลียร์คิวให้ครั้งนี้
ืม
วันนั้นว่างพอดีค่ะถ้าเรื่องเคลียร์คิวน่าจะไม่น่าจะถ้ามีคิวน่าจะไปงาน
เลยป่ะ อืม อืมเขามีร่วมคิดแผนเซอร์ไพรส์คุณแม่ให้เราด้วยไหมคะ
เขามีค่ะมีช่วยบอกว่าเออเดี๋ยวเรื่องของขวัญเดี๋ยวพี่จัดการเองอะไรเงี้ย
นะ
อ๋อได้บอก
แต่ยังไม่มา
แต่ยังไม่มา
เป็น อ่า
อืม
รู้หรือยังว่าเป็นอะไร
รู้ค่ะรู้ก็เป็นสิ่งที่คุณแม่อยากได้แหละ
ซึ่งแม่รู้แล้ว
แม่รู้ยัง
แม่ไม่รู้วันนี้แม่รู้วันนี้แหละ
อ๋ออ๋อ
อ่ะ แล้วโบคิดว่าแม่รู้ไหมว่าจะเซอร์ไพรส์
อืม
วันเมื่อวานนะคะ
เออ
อืม
ไม่น่ารู้ค่ะ เพราะว่าโบ เนียนมาก
อืม
อืม
โบแทบจะเป็นสายลับหนึ่งคน
เข้าข้างตัวเองอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
คือก็เนียนระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าแม่แบบ อ้ออะไรอย่างนั้น
reaction เยอะดี
แต่คือแค่แบบอุ้ย เขินๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเช้าโบให้ดอกไม้แม่ไปก่อนแล้ว
อืม
ก็เลยแบบก็ให้แม่คงคิดว่าให้แล้วก็
อืม
จบแล้ว
จบแล้ว
อืมอย่างปีนี้แบบว่าไม่ได้แบบยกเค้กมาคนเดียวไงมีคุณอเล็กด้วยอย่างงี้
อืม
ใช
ไง
เออเป็น feel ว่าที่
่
อืม
ลูกเขยอะไรงี้ไหม
โอ้ย
อืม
แม่ก็พูดไป
เออ
แล้วทำไมเราเขินนะ
เป็น acting
<laughs>
เออแต่ก็ถือว่า
ค่ะ
ก็เป็นปีพิเศษ
แบบ เออเป็นปีพิเศษ
ใช่เป็นปีที่พิเศษที่มีพี่เขามาช่วยเซอร์ไพรส์ด้วยก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ร่วมขบวนการ
อืมจริงๆถือว่าสนิทชิดเชื้อกันดีแล้วแหละเพราะว่าน่าจะไปเที่ยวด้วยกันมาหลายทริปแล้วสองครอบครัว
ค่ะ ก็รู้จักกัน แล้วแหละ
อืม
อืมมันเราก็น่าจะสนิทกับทางคุณพ่อพี่เล็กด้วยเล่นมุกกันตบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
พ่อส่งมาเราก็ต้องรับแหละถ้าเราไม่รับเดี๋ยวพ่อไม่รักเรา
<laughs> เออ เป็นไงคะ moment นั้น
ตลกดีฮะดูแบบ
อืม
ดูไม่น่าเกิดขึ้นอะดูเป็นไปไม่ได้แบบ
อืม
บังอะไรอยู่ในห้างอะไรเงี้ย
อืม
บังอะไร
ฟังอะไร
บังอะไรเรื่องอะ
เออ
<laughs> พ่อส่งมาก็เราก็ต้องเล่นไง
เออคือพ่อเริ่มก่อน
พ่อเริ่มก่อนพ่อเป็นมุกคนจีน
เออ อ๋อ
อื ม
พ่อพูดมาซักอะไรเงี้ย
<laughs> อ่ะก็ถือว่าเล่นเล่นมุกอะไรกันเนี้ยอย่างเงี้ยกันบ่อย
ฮะ
เล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยกันบ่อยไหม
ก็มีบ้างค่ะจะนัดกันบ้างอะไรเงี้ยแบบให้เพื่อนๆในกรุ๊ปทัวร์สนุกสนานวันนั้นเหมือนเป็น
อืม อืม อืม
feel แบบ งาน entertain เลยอะเหมือนเราไม่ได้ไปเที่ยวแล้ว
อืม
อืม อย่าง feel เรากับพ่อพี่อเล็กเขาก็คือเขาเข้าขาในเรื่องของตลกเฮฮากันพี่อเล็กเขามีกับทางแม่เราบ้างไหมคะ
มีบ้างค่ะแต่แม่ก็จะแบบ
อืม
นิดนึงแม่
เออ
<laughs>
ไว้ตัวนิดนึงแบบ
เออ
อืม
เอ๋นิดนึง
เออเขามีเกรงๆไหมเวลาแบบอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยค่ะส่วนใหญ่หนูฝั่งหนูกับฝั่งพี่เล็กค่อนข้างธรรมชาติทั้งคู่อะไรก็เลยเป็นตลกไปทั้งคู่เลยเวลาอยู่กับพ่อกับแม่
หรือว่ามุกพี่อเล็กเขาแป๊กไม่เท่าเรา
อืม
จริงๆพูดได้เหรอคะ
เขาไม่แพรวๆเท่าเรา
อืมได้
เออ
เวลาเขาเล่นเขาก็จะหัวเราะเองบ้าง
อืม
<laughs> หัวเราะอยู่คนเดียว
ใช่ ใช่ใช่เวลาเล่นเองขำเองเราก็จะแบบ
เออแห้งๆไป
<laughs> ดีอย่างเงี้ยแค่นั้น
อืม
เออ
ได้ลูกเพิ่มอีกคนหนึ่งเนาะ
อืม
ก็ครับ
อืม
เขาอาจจะไม่อยากได้ลูกแล้วก็ได้ค่ะลูกเขาก็3 คนแล้ว
อืม
เขาอยากได้สะพายเหรอ
อยากได้ลูกสะใภ้
บ้า อันนี้ acting ปะเนี่ย
เรื่อง
อธิบายท่านี้ฟังหน่อยคือมันหมายถึงอะไรเนี่ยท่าเมื่อกี้
ฮะ เขิน
เออ
แล้วแม่อยากได้ลูกชายเพิ่มเปล่าเราลูกคนเดียวไง
แม่อยากได้ลูกชายเพิ่มเปล่า
ไม่
ไม่
แม่สอนเนาะ
แม่อยากได้ลูกเขยเพิ่มไหมครับ
แม่ได้ลูกเขยปะ
อยากได้หลานเลย
เอ้
เอ้ยเอาเลย
ยเอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะตรงนี้ยังไงพอแม่ฝากไว้เออ
เดี๋ยววันนี้ไม่ใช่
อยากได้หลานมาเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะยังไง
ก่อนจะได้หลานขอลูกเขยก่อนแล้วกันนะแม่
เออ
ให้มันดูเป็นขั้นตอนก่อนเนาะ
เออ
เป็นขั้นเป็นตอนจะได้ไม่ข้ามขั้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราพร้อมไหมพร้อมที่จะพาลูกเขยให้แม่ไหมล่ะ
เออ
ถ้าเธอพร้อมเราก็พร้อมมาด้วยกัน
เออ
ซิงเกิลใหม่เหรอ
นานแล้วแม่อันนี้เพลงนานแล้ว
แม่เคยพูดเรื่องหลานแบบนี้ให้ฟังไหมว่า
จริงๆแม่อยากมีหลานแล้วเพราะว่าด้วยร่างกายเรามันก็ถึงวัยที่ควรจะผลิตลูกแล้ว
อืม สะเทือนใจ
เรียกว่าท้องก็มอง
โอ้โห ตรงเนี้ยกี่คนนะแม่ ก็25เป็นต้นไปมันคือวัยที่ ต้องเริ่มแต่งงาน
ไม่เรามองจอยอะมึงดูดิ
ไม่ต้องมองฉัน
นะพี่
เฮ้ย
<laughs> แต่ว่าเราก็คงแบบตั้งเป้าไป30กว่าอะไรงั้นแหละแบบไม่รีบก็เออ
เออ
อืม
เพราะ
ไม่ทำ แม่เขาก็เข้าใจใช่ไหม
แม่เข้าใจเพราะแต่งเร็วมันก็
เออ
อืม
อาจจะมีแบบ
ถ้ามีเร็วเขาเลี้ยงไหวได้ไง
อ๋อ
เคยถามเขาไหมว่าอยากได้หลานสักกี่คนอย่างเงี้ย
เคยถามค่ะแต่หนูว่าคนเดียวก็น่าจะ
โอเคละ
โอเคแล้วแหละถ้าหมดลูกมันไหวอะเนาะ
เราฝากไข่มะเราฝากไข่มะนวัตกรรมเขามีนะ
โอ้โห
คิดเหมือนกันค่ะจะฝากไข่แต่ว่า
อืม
พอได้ฟังพี่ๆหลายๆคนพูดเขาบอกมันมีค่ารับฝาก
อืม
อืมแพง
เอามีค่าใช้จ่ายตรงนี้มีค่าใช้
<laughs> ก็เลยคิด ก็เลยคิด
มันมีค่าใช้จ่าย
จ่าย
เออ
เรื่องการฝากกว่าจะมีก็คงแบบฝาก1 ปีแล้วมีเลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ยจะได้แบบ
อ่า
ไม่ทำงานหนักเกินไปอะไรเงี้ย
อ๋อคือฝากปุ๊บใช้ปั๊บเลย
เนาะหรือไม่ก็แบบ
เออ
ไปเลย
ธรรมชาติหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไปเลย อืม
มันมีเหตุผลของมันแหละทุกคน
พูดถึงไปถึงเรื่องโหนดแล้วนะ
แล้วก็แต่สมัยต้องวางแผนในเรื่องอาหารการกินก็อาจจะทำให้ร่างกายเรามันอาจจะแบบ
ดูเราศึกษาไว้หมดเลยเนอะ
ศึกษาหมดเลยเราฟังมาเยอะมากว่าแบบไข่ถ้าสมมติเยอะท้องจะบวมแปลว่าไข่เยอะมากๆแต่ถ้าของผู้ชายถ้าไม่ตรวจก็อาจจะมีหัวขาดแล้ววิ่งวนกัดหางตัวเองก็มี
อืม
มันมีหมดเลยแบบเราฟังหมดแล้ว
ไม่พี่ถามจริงๆจริงๆโบศึกษาเพื่ออะไรพี่อยากรู้ตรงเนี้ย
คือหนูเป็นคนชอบฟังชอบดูอยากรู้แล้วเราก็กลัวว่าเราจะเป็นแบบมีลูกยากหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืมเตรียมการ
ถ้ามีลูกยากเผื่อจะได้แก้ไขได้ทันอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ได้มีแค่อาจจะแบบมีปัญหาของฝ่ายหญิงฝ่ายเดียวอาจจะมีของฝ่ายชายด้วยเนี่ยเราต้องฟังให้หมดอะไรเงี้ยก็ตลกดีกับทางตัวเองอ่ะ
อืม
แบบ
ก็ถามดิ
สเปิร์มไม่กระดัง
<laughs> ค่ะ
อ่า อ่ะ
มันแปลกดีเนาะดูไม่เหมือนอยู่ในตัวเราอ่ะ
โอ
ค่ะ
โอเค
เคนะ
ทุกคนดูตั้งใจฟังมากเลย
ครับ
จบจบค่ะ
ไม่ก็ดูวิชาการดีดูเราพูดมีเออเนี่ยเชื่อกันหมดแล้วนะเนี่ย
ไม่มันคือเรื่องจริงพี่
ยืนยันว่าเรื่องจริงไม่ได้แบบว่า
หางขาดเหลือแต่หัวบางทีวิ่งเข้าไปถึงไข่แล้วนอนหลับก่อนจะถึงเพราะว่าตัวพ่อชอบนอนหลับก่อนอะไรเงี้ย
อ่า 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 อ่าถ้าใครเอาไป insert ใครไปออกก็ต้อง insert รูปนี้ขึ้นมาด้วยนะ
ใช่มันมีค่ะทุกคนลองไป search ดูขำๆ
อ่าโอเคค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ